ภาวะข้อไหล่เคลื่อนในอัมพาตครึ่งซีกเนี่ยนะคะ เป็นภาวะที่เรามักพบได้บ่อยเลยนะคะสำหรับท่านที่เป็นอัมพาตครึ่งซีกซึ่งสิ่งที่เราจะต้องหลีกเลี่ยงและระวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ก็คือเราจะต้องหลีกเลี่ยงการนอนตะแคงทับข้างที่อ่อนแรงนะคะ เพราะไม่งั้นจะทำให้ไหล่ยิ่งเคลื่อนลงมาได้ และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือพยายามหลีกเลี่ยงการดึงนะคะ หรือว่าการกระชากตรงบริเวณข้อไหล่นะคะ โดยหลักการนะคะเราก็จะต้องเน้นไปที่การจัดท่าให้ถูกต้องรวมทั้งบริหารกล้ามเนื้อรอบข้อไหล่ให้แข็งแรงไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้กิ๊กมีท่าออกกำลังมาฝากกันนะคะ โดยท่าที่1นะคะอยากจะให้ท่านนะคะ หาเก้าอี้ที่มีพนักที่เท้าแขนนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะนั่งเราก็ค่อยๆ ยกแขนข้างที่อ่อนแรงนะคะ วางไว้บนพนักตามแบบกิ๊กเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะยืดตัวขึ้นนะคะ เราจะไม่หย่อนตัวลงหรือก้มตัวลงแบบนี้นะคะ ค่อยๆยืดตัวขึ้น หน้ามองตรงไปข้างหน้า เราค่อยๆนะคะ เอนตัวไปยังข้างที่อ่อนแรง จนรู้สึกว่าข้อไหล่ข้างที่อ่อนแรงเนี่ยรับน้ำหนักของเราค้างไว้ 5 วินาทีนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะผ่อนกลับมาแบบนี้นะคะ เราจะค่อยๆทำอย่างนุ่มนวลนะคะ เราก็ค่อยๆผ่อนกลับแบบนี้นะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ เพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อรอบข้อไหล่นะคะ 10 ถึง 15 ครั้งนับเป็น 1 เซตนะคะ เราจะทำอย่างน้อยนะคะ 3 เซตต่อวันค่ะ ค่ะ และสำหรับท่าที่ 2 นะคะ กิ๊กก็จะให้ทุกท่านยืนนะคะ หันข้างที่อ่อนแรงเข้าหากำแพงแบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยค่อยๆนะคะ จัดให้แขนข้างที่อ่อนแรงเนี่ยอยู่ในลักษณะงอ 90 เราก็วางไปกับกำแพงแบบนี้เลยนะคะ ถ้าท่านใดยังงอแขนไม่ได้เนี่ยกิ๊กก็แนะนำว่าให้ใช้ข้างที่แข็งแรงนะคะ ช่วยจับแขนให้อยู่ในลักษณะข้อศอกงอ 90 องศาแบบนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนทำกิ๊กขออนุญาตเอามือออกนะคะ จะได้เห็นท่าได้ชัดเจนค่อยๆนะคะ ออกแรงดันตรงช่วงหลังมือของเรานะคะ ให้ดันกำแพงนะคะ เต็มแรงเลยโดยที่ไม่เจ็บนะคะเราก็โดยที่ตัวเราไม่เคลื่อนด้วยนะคะ ค้างไว้นะคะ 5 วินาทีเราก็ผ่อนกลับมานับเป็น 1 ครั้งนะคะ เราจะทำนะคะช้าๆเราก็ผ่อนกลับมาทำแบบนี้นะคะ 10-15 ครั้งนับเป็น 1 เซต เราจะทำอย่างน้อยนะคะ 3 เซตต่อวันค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะที่มีคำถามไม่ว่าจะเป็นคำถามนะคะ เกี่ยวกับโรคทางระบบประสาทนะคะอัมพาตครึ่งซีกพาร์กินสัน หรือว่าจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบกระดูกกล้ามเนื้อข้อต่อเส้นเอ็นต่างๆนะคะ ก็สามารถพิมพ์คำถามทิ้งไว้ได้ที่ comment ทางด้านล่างนะคะ หรือว่าจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 081-972-0514 ค่ะ